เนี่ยต้นเนี้ย90,000
ต้นนี้ชื่ออะไรครับ
ต้นแก้ว
สวัสดีครับผมวันนี้หนุ่มเกษตรนะครับได้มีโอกาสนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เอาแบบไซส์ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ระยะเวลา 10-20 ปีนะกว่าจะได้ต้นใหญ่แบบ20-50 ปีก็มีเป็นเนาะมันใช้ระยะเวลานานมากนะครับ ผม เนี่ยต้นนี้นะครับ ต้นอะไรนะพี่
ต้นแก้ว
อันนี้ต้นแก้วเนาะ
ครับเป็น100 ปี
เป็น100 ปี
โคนสวย
โคนสวยโคนดีนะครับเผื่อพี่วินเพื่อนนะครับ สนใจเผื่อลุงป้านาอา หรือว่าเสียใหญ่ ๆนะครับ อยากจะเอาไปประดับที่บ้านนะครับ สร้างเสริมบารมีใหญ่มากเนี่ยพร้อมจัดส่งเนาะนะครับ มีรถจะจัดส่งให้ด้วยนะครับ ผมแต่ค่าจัดส่งก็คือต้อง
ระยะทาง
ตามระยะทางนะครับ ผมเก็บปลายทางเนาะครับ เก็บปลายทางนะครับ ตามระยะทางเท่าไหร่ครับ
90,000
ต้นนี้นะครับ ราคา 95,000นะครับ ค่าส่งต่างหากนะครับ ผม 95,000นะต้นนี้นะครับ ผมพี่ลองเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ สนใจนะครับ 0985016491 นะครับผมเบอร์หนุ่มเกษตรได้เลยนะครับ ผมมีรถรับส่งพี่เขาส่งให้ด้วยเนี่ยอันนี้คือเจ้าของสวนนะครับ ใหญ่มากเลย โอเคครับพี่ ต้นแก้วเนาะต้นแก้วนะครับ นี่เงาใหญ่ๆ
สวยต้นรับ
ประมาณนี้นะครับหนุ่มเกษตรรีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ อยากดูภาพเพิ่มเติมยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ผม add ไลน์เข้ามาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้นไหนที่เป็นต้นมงคลบ้างครับ ต้นมงคลหรือว่าต้นที่ว่ากระแสที่เขาต้องการสูงนะครับ มีไหมที่ว่าตลาดเขาต้องการ
นี่คือจามจุรีสีทองครับ
จามจุรี
ครับ มันเขาเรียกจามจุรีสีทอง
ต้นนี้ต้น จามจุรีสีทอง นี่นะครับ ชอบแบบใหญ่ๆแบบนี้จัดให้เนี่ยส่งให้ได้สบายๆทั่วประเทศไทยนะพี่เนาะ
ครับ
ยกเว้นภาคใต้ก็จะบวกค่าส่งเพิ่มอีกใช่ไหมเพราะมันไกล
ไปได้ทั้งหมด
ไปได้ทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะครับ เจ้าของสวนบอกแล้วนะครับ ผมได้พี่
เท่ากัน
โอเค 95,000นะครับ ต้นนี้นะครับ พร้อมส่งเลย ไม่ใช่พร้อมส่งนะก็คือราคานี้ส่งสามารถต่อรองได้นิดนึงนะครับ ผม แล้วก็แยกส่งต่างหากนะครับเพราะต้นใหญ่มากดูดิโอ้โหพี่
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ระยะเวลาประมาณกี่ปีนี่
มัน
ต้นนี้
ใช้เทเลอร์
เนาะต้องใช้เทเลอร์เนาะต้องใช้เทเลอร์นะครับ ต้นใหญ่นะฮะเขาเรียกว่าจามจุรี
จามจุรีสีทอง
จามจุรีสีทองนะครับ ประมาณนี้
มันซึกกันเนี่ย
ต้นซึกเนาะ
ครับ
ต้นซึกต้นซึกบ้านเขาเรียกว่าต้นซึกนะครับประมาณนี้ แล้วต้นไหนอีกครับ ผม
นี่ครับมันมี
ต้นมังมีไปต้นเอาต้นมงคลมงคลส่วนมาก FC เขาชอบต้นมง
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่ก็มันมี
ต้นนี้ ต้นนี้ต้นมังมี
ครับ
โอ้โหทำไว้อย่างดีนะครับ ผมล้อมรากไว้อย่างดี พร้อมที่จะยกขึ้นรถเลย
บอกว่า70,000
แล้วก็อันนี้นะครับ ผม ต้นนี้ 80,000นะครับ 80,000
ใหญ่
ใหญ่มาก ดู ทรงสวยนะครับทรงสวยเง่าใหญ่ๆนะครับ ผมเนี่ยเอา อย่างนี้ต้องใช้รถเทรลเลอร์อย่างเดียวเนาะ
อย่างนี้รถ10 ล้อของได้
10 ล้อได้ไหมเอาได้เนาะต้นใหญ่มากนะครับ
ได้ ได้
เนี่ย80,000นะครับ ผมค่าส่งนะครับ แยกต่างหากนะครับ ตามระยะทางนะครับ ผมต้นนี้นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ผม ต้นนี้นะพี่ต้นนี้กระแสมาดีมากเลย
ครับมะขามเทศ
พวกมะขามเทศเท่าไหร่
ซากุระเมืองไทยครับอย่างนี้25,000ครับ
นี่นะครับผม เอาต้นนี้30,000ไป สวยเนาะ สวยสวยเพราะว่าสวยเพราะอะไรรู้ไหมมันโต
เรามันเป็นคลาสสิกเลย
มันคลาสสิก ราคาเท่ากันไหมพี่
เท่ากันครับ
โอเค พี่เพื่อน พ่อแม่พี่น้องพี่เพื่อนนะครับอยากได้ตอประมาณไหนชอบตอสวยๆแบบไหนเอาไปจัดทรงเอา อันนี้เสียบยอดเนาะ
เทียบยอดหมดครับ
อันนี้เสียบยอดนะครับเอาไปประดับนะครับอันนี้จะเป็นมะขามเทศด่าง เสียบยอดตัวด่างเนาะ ครับผมประมาณนี้นะครับ ไม้นะครับสนใจต้นไหน สนใจราคาไหนก็คือแล้วแบบนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่ากัน
ไปพาไปดู
มะขามเทศด่าง
มะขามเทศด่างนะครับ30,000นะครับผม นี่พร้อมเลยครับพร้อมยกขึ้นรถเลย เนี่ยเง่าใหญ่ๆตอใหญ่ๆนะครับไอ้พวกคลาสสิกก็ต้องเอาแบบนี้นะครับผมสวยงามมาก เนี่ยเพราะว่าพี่เขาเสียบยอดเป็นด่างหมดเนาะ
ด่างหมด
อยู่เสียบ
เปลี่ยนยอดหมด
เปลี่ยนยอดเป็น
ไม่
ด่างหมดเลย นะครับ
ขอเรียก
ไม่ใช่ตัวเขียวตัวนั้นสวยเนาะผมเสียแนะนำเลย ต้นนั้นก็สวยครับ โอ้โหมะขามเทศที่ทำเยอะนะ
โอ้นี่ยังอยู่ในบ้านครับ
ในบ้านแค่มีอีกเหรอ
เป็น200เนาะ
โอ้โหราคาเท่ากันหมดไหมเนี่ย
เท่าครับ
ราคาเท่ากันหมดนะครับหรือว่าท่านไหนอยากได้ต้นนี้
นี่จองมาหมดแล้วนะไหม
ฮะ
นี่เขาเอาเลยนะ
อ๋อนี่อันนี้จอง
พร้อมจะส่ง
พร้อมจะส่งนะครับผมอันนี้จองแล้วแต่ต้นนี้หนุ่มเกษตรแนะนำนะต้นนี้โคนสวยมาก
ยังไม่จอง
ต้นนี้30,000นะครับเผื่อท่านไหนสนใจ อันนี้ติดจองแล้ว2ต้นเพราะว่ามันกิ่งเยอะ
นี่หลายต้นนะ อันนั้น
โอ้โหติดจองไว้เยอะเลยนะครับผม นู่นฝั่งนู้นยังมีท่านไหนสนใจต้นมะขามเทศด่างนะครับที่ว่าเสียบยอดด่างนะครับโคนใหญ่ๆนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับผมหนุ่มเกษตรจะพามาดู นะครับผมเดี๋ยว เฮียเขา ส่งต่างประเทศได้เอ้ยไม่ใช่ส่งทั่วประเทศ
ครับ
ส่งทั่วประเทศเนาะ
ส่งต่างประเทศก็ได้ใช่ตู้เขาเคยขึ้นตู้ครับ
ได้ไหม ขึ้นตู้
ครับผม
ส่งต่างประเทศได้ด้วยโอ้โห ส่วนนี้ไม่ธรรมดานะครับเขาเล่นของใหญ่อย่างเดียวเล่นไม้ใหญ่นี่ต้นนี้ก็สวยนะ
ครับนี่
ต้นอะไรนี่
ตาลดำครับ
อะไรนะ
ตาลดำ
ตาลดำ
ครับ
นี่แบบนี้ก็มี
มันมีตาลเส้นตาลดำ
หรือว่าอยากได้
ต้นบางมีต้นนั้นด้วย
ต้นนี้สวยนะ
ครับบางมีต้นนั้น
ต้นมังมีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาดูต้นมังมี โอ้ต้นมะขามเทศท่านไหนอยากได้นะครับ ผมอยากได้แบบโคนใหญ่ๆนะเง่าใหญ่ๆนะครับ ผมต้นละ30,000นะครับ ทักทายหาหนุ่มเกษตรได้เลยนะครับ ผมพร้อมแยกราคาส่งนะครับ ราคาส่งแล้วหนุ่มเกษตรจะจัดการให้หมดเลย ก็คือเดี๋ยวให้เฮียเขาไปส่งเลยถึงหน้าบ้าน
ได้เลย
เอาแล้วจะปลูกไหมนะ
โอ้สิครับ
ปลูกให้ด้วย
โอ้สิครับ
ส่งแล้วปลูกให้ด้วยครับ ผมปลูกนะครับค่าส่งนะครับเดี๋ยวติดต่อกับเฮียเดี๋ยวหนุ่มเกษตรติดประสานงานติดต่อให้แล้วก็เฮียเขาจะปลูกให้ด้วยนะครับ ผม ไปปลูก ทำให้เลย
ทำให้เรียบร้อย
โอเค ลงขึ้นลงปลูกให้เรียบร้อยนะครับ เท่ากันไหม
70,000 80,000
นี่นะครับ ผมต้นนี้สวยนะครับ เนี่ยเง่ามันดีเง่ามันใหญ่ อันนี้ก็พร้อมยกแล้วพร้อมยกไปเลย โอเคนะครับ ลุงป้านะอาท่านไหนนะครับ อยากได้อยากเอาไปตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวนคาเฟ่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม้สวยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ
ไม่มี
ต้นมั่งมี นะครับ ต้นมั่งมีรู้สึกว่าจะมีสองต้นเนาะ หลายต้นไหม
ในนู่น
โอ้โหมีหลายต้นอ่ะมีหลายต้นนะครับ ผมต้นมั่งมี โอเคครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดหรือเพิ่มเติมนะครับทักหาหนุ่มเกษตรได้นะครับหนุ่มเกษตรจะพามาอัปเดตมาส่ง รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ พูดคุยกันนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับเนี่ยก็เจ้าของสวนขอบคุณครับ ต้นนี้นะครับ ผม อันนี้จิกใหญ่นะครับ จิกใหญ่ไม้พร้อมส่งเลย นะครับ เอาไป70,000ต้นนี้นะครับ ผมสนใจติดต่อมานะครับ ไม้ทำทรงให้เรียบร้อยนะพี่เนาะ ไม้สวยงาม โอ้โห ถ้าได้ไปนะครับคุ้มมาก ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ผม ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ผม เอาไปแล้วก็ไปปลูกให้ด้วยนะครับ ขึ้นด้วยปลูกด้วย เอาลงไปปลูกให้ด้วยนะครับ ตกแต่งให้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วติดต่อ นะครับ ยังไงยังไงก็ถ้าสนใจนะครับ จะประสานงานกับทางเฮียเจ้าของสวนก็อีกทีหนึ่งในการส่งเนาะส่งในการค่าบริการในการจัดส่งเท่าไหร่นะครับ ผมเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งครับผม